ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาครับมีนักเตะชาวญี่ปุ่นเลือดซามูไรที่สามารถเถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดแห่งเกาะอังกฤษเมืองผู้ดีได้เพียง 3 คนเท่านั้นครับนั่นก็คือชินจิคากาวะกับผีแดงแมนยูในฤดูกาล 2012/2013 ครับตามด้วยอีกหนึ่งชินจิจากจิ้งจอกสยามเลสเตอร์คือชินจิโอกาซากิในฤดูกาลอันเป็นเทพนิยายของพวกเขาในปี 2015/2016 ครับและปิดท้ายด้วยทาคุมิมินามิโนะครับแห่งหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2019/2020 ครับโดยในปัจจุบันครับถึงแม้อีดาบซามูไรสายซิ่งอย่างคาโอรุมิโตมะครับจะสามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องใน 2-3 ฤดูกาลจนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่สามารถทำประตูได้สูงสุดในพรีเมียร์ลีกครับแต่ทว่าครับต้นสังกัดของเขาอย่างนกนางนวลแห่งแคว้นซักเซสนั้นก็หมดโอกาสลุ้นแชมป์เรียบร้อยครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือแบ็คขวาของปืนใหญ่อย่างโทมิยาสึครับฤดูกาลนี้ก็ดันเจ็บหัวเข่ายาวครับปิดเทอมทั้งฤดูกาลไปเรียบร้อยซึ่งหากอาร์เซนอลสามารถแซงปลายคว้าแชมป์ได้จริงครับเจ้าตัวก็จะหมดสิทธิ์รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกครับเนื่องด้วยจำนวนการลงเล่นในสนามไม่ถึงเกณฑ์ครับจะมีเพียงโอกาสได้แค่สัมผัสและก็ชูถ้วยแชมป์เท่านั้นครับแต่ถ้าเป็นทางด้าน Wataru Endo ครับผู้ปิดทองหลังพระทำงานหนักอย่างเงียบๆของเหล่าเดอะคอปแล้วกองกลางตัวรับผู้นี้ครับมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นนักเตะญี่ปุ่นคนที่ 2 ของหงส์แดงแล้วก็เป็นคนที่ 4 ในพรีเมียร์ลีกครับที่จะได้เหรียญแชมป์แล้วก็ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มภาคภูมิครับ